มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเธอ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
สาธุ สาธุ ไม่ต้องดับนะครับ จุดเลยพอประเคนไปได้จุดเลย แล้วประเคนปัดน้ำมนต์ประเคนสายสิญจน์แล้วก็จุดเลยครับ จุดเลยครับ
ภาวนา ทั่วโลกาเทียนยังอยู่คู่คัมภีร์
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราทัง อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราทัง ธรรมตุโนพันเต อาจาริเย ปะตุโนพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้คุณอาจารย์ ได้อโหสิกรรม ขออย่าได้ถือโทษ อย่าให้มีเวร อย่าให้มีภัย ขอให้คุณอาจารย์ จงปกป้อง รักษา คุ้มครอง ข้าพเจ้า และครอบครัว อย่าให้มีภัย อย่าให้มีเวร ขอคุณธรรม จงเจริญ แก่คุณอาจารย์ ให้เจริญยิ่งขึ้น ต่อชาวโลก สัตว์โลก ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ตามรอยพระศาสดา
ตามรอยพระศาสดา
ขอให้คุณอาจารย์
ขอให้คุณอาจารย์
จงเจริญด้วยอายุ
จงเจริญด้วยอายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ตลอดกาลสืบไป
ตลอดกาลสืบไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอกราบคารวะ พระเถรานุเถระ กราบสวัสดีพระภิกษุสงฆ์ เจริญพรแม่ชีแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้ วิชาบารมีลิขิตเวียนมาครบรอบ ปีที่ 8 20 กุมภาพันธ์ 2568 แล้ว ถ้าเปรียบเสมือนเป็นเด็กน้อย ก็คือรู้ความแล้ว ท่องเที่ยวได้แล้ว สามเณรสมัยก่อนก็7 ขวบบวชแล้ว วิชาบารมีลิขิตได้ผ่านการพิสูจน์ตัวเอง จากการปฏิบัติ แล้วก็นำผลการปฏิบัตินั้นมารวบรวม เป็น สถิติ ว่าปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไร ณ โอกาส ปีนี้พระอาจารย์ตั้งใจว่า จะขอบคุณทุกรูปทุกท่านทุกคน ที่สนับสนุน งานพระศาสนาสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยการ ออกเผยแผ่วิชาบารมีลิขิตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ การเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแนวทางปฏิบัตินำหน้า แล้วก็ปริยัติตามมาเรียนรู้ได้ด้วยตัวของท่านเอง เรียนรู้ปฏิบัติแล้วได้ผล นำผลนั้นไปสอบเทียบกับปริยัติหรือธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเราเอาไว้ และเราก็ทำอย่างนี้เรื่อยมาเพื่อเตือนตัวเอง ไม่ให้เราหลงไปเป็น ผู้วิเศษผู้เป็นเกจิเหนือคนอื่นใดๆแต่เตือนใจเราว่า เกิดมาต้องทดแทนคุณพระพุทธศาสนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ นำความ สว่างไสวนำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไปสู่มหาชนให้ได้ และเราก็ทำอย่างนี้เรื่อยมาไม่เคยนอกกรอบ ถึงแม้จะเป็นความแปลกแต่เราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเอง ก็ค่อยอธิบายสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจส่วนท่านที่เข้าใจแล้วก็ให้เข้าใจ เข้าถึงแล้วก็พัฒนาสิ่งที่ใหม่นี้ให้เป็นประโยชน์กับมหาชนทั่วไปให้ได้ ปีนี้ปีที่ 8 ตั้งใจว่า จะไปต่างประเทศ ให้มากที่สุด เพราะเรา 7 ปีที่ผ่านมา มุ่งพัฒนาวิชาอยู่ประเทศไทย สิ่งที่เราได้คือชาวต่างประเทศ มาฝึกปฏิบัติ บางท่านแค่อ้าปากมาร์กยังไม่จบสว่างไปแล้ว สว่างปุ๊บก็คือเราสามารถสอนต่อได้เลย และก็เป็นเช่นนี้ไล่มาตั้งแต่ ชาวนู่นชาวนี่ชาวนั่นพูดภาษาไทยก็ไม่ได้อังกฤษก็ไม่ได้ และข้อดีของวิชานี้คือภาวนาง่าย มาร์คส่องโลกสามคำที่เหลือ บารมีหรือคุณธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนข้างในเลย และอานิสงส์ที่เราได้ ทุกท่านที่ฝึกแล้ว ขอภาวนา บวช แม้แต่ความเชื่อใดๆก็ตามขอให้เขาได้บวชเพราะเขาเห็นข้างใน ว่าเขาได้บวช อย่างนี้พระอาจารย์ อยากจะเชิญชวนพวกเราทั้งหลาย โลกนี้ยังมีหมู่ชนที่มีทุกข์มากมาย สารพัดทุกข์ทุกกายทุกใจ เรามีสิ่งที่ดีอยู่ในมือแล้ว แต่โปรดเมตตาต่อมหาชนเถิด อย่าคิดถึงความสบายส่วนตัว มีช่องทางไหนที่จะชวนเขามา ปฏิบัติทดลองได้ชวนเลยแล้วก็ติดตามด้วย อันนี้จะเป็น บารมี ส่วนรวมของเรา ตัวท่านได้อยู่แล้วแต่ส่วนรวมที่จะสืบอายุพระพุทธศาสนาต่อไปได้โดยการปฏิบัตินี้ ขอให้ตั้งใจทำเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสันติสุขสันติภาพของโลกนี้ เราต้องทำแข่งกับทุกวินาทีของชีวิตเรา ไม่สามารถบอกได้ว่าวินาทีไหนเราจะจากโลกนี้ไป ทำให้เต็มที่เต็มกำลังจากไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราก็มีบุญบารมีเต็มที่ไปดีแน่นอนในโอกาสนี้ก็ ขออโหสิกรรม ทุกการกระทำทั้งกายวาจาใจแล้วก็ขอขมากรรมซึ่งกันและกันถ้าได้ประมาทพลาดพลั้งไปผู้หนึ่งผู้ใด แล้วก็ให้มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่อาตมาภาพจนถึงคณะสงฆ์คณะชีคณะโยมและคณะประชาชนศรัทธาสาธุชนในการข้างหน้าด้วย ก็ขออโหสิกรรมณที่นี้สาธุ
ยันโตโพธิยาโมลิชโยโหหิชยังสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตทัตุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากิ นาปทักขินานิกัตตวานรพันธัตเถ ป ทักขิเน
สาธุ
Open Sesame
เข้าไปเข้าไป ถ่ายรูปก่อนไหนนั่งหันหน้าหันนะ สาธุสาธุ นี่เราทำเพื่อครูบาอาจารย์เราไม่ต้องกลัวเหนื่อย อ้าว โอ้ มา ได้อ๋อมา
สาธุ
วัดจีนวัดจีน วัดจีนก็มา ซูมไม่ซูมไม่ซู ไปชี้นะท่านถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวประกาศให้ยุโรป
ท่านถ่ายรูปเลยสองชั้นเลย
ประกาศกล้องไปสามภพให้ทราบว่า
สองชั้นเลยทั้งสองชั้นเลยชั้นล่างด้วย
วิชาบารมีครบ
ชั้นล่างให้โยมมานั่ง
8 ปีนี้ที่ยุโรปบูชาธรรมพระอาจารย์มาร์คในคราวนี้
โยมกลับไม่ได้
2,500 25,500 บาท
สาธุ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรายวันไปเลย
สาธุสาธุ
แล้วก็ไปแอดทิติมนด้วย 1,000
นี่นั่งสาธุ
ใครถวายวันนี้ก็ให้มีมาถวายได้ทุกวัน
สาธุ เข้าใจพูด
เลย เสร็จแล้วก็ประกาศเขานั่นไปดูโยมน้ำมัน เอาแกะจีวรออกเลย
ยิ้ม
มาร์คส่องโลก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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเธอ ปิงปิงปิง